ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Business Line and Life นะครับ ก็จะมีงานทำบุญร่วมกันทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นการทำบุญเพื่อเอาเงินไปสำหรับการปลูกป่านะครับ การปลูกป่าเนี่ยก็จะได้ประโยชน์กับ ทั้งประเทศชาติ ทั้งคนทั้งสัตว์ได้หมดเลยนะฮะเพราะก็เป็นบุญใหญ่นะครับ ในวันนั้นก็จะมี นักนักวิเคราะห์นะครับไปหลายคน ครับส่วนผมเองก็จะไปไปพูดให้ความรู้กับนักลงทุนนะครับ โดยเฉพาะ การลงทุนนะครับแบบใหม่นะฮะคือการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับ เพื่อให้นักลงทุนเริ่มเข้าใจนะแล้วก็มีกำไรจากการลงทุนได้นะครับ ก็ไปเจอกัน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างตลาดตอนท้ายนะคะ
ก็เซ็ตก็ไม่ได้มี volume อะไรนะฮะหุ้นก็เลือกเล่นหลายตัว
อืม ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็มีASEFA breakout ห้าบาทสามห้านะฮะ
อืม
ก็ซื้อแล้วก็ถือไว้นะฮะ
ค่ะ อา ซี
เล่นเป็นรายตัวนะ
อ่า
ตลาดก็คง ขึ้นอีกวันหนึ่งแล้วก็จะซึมอะไรเงี้ยนะฮะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ทีเฟกก็เล่นจบในวันไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้า short มาตอนนี้ก็ปิดไปซะนะฮะ
อืม
พรุ่งนี้มันโดดลงไปก็ย่อย่อไปก็ long นะฮะมันโดดขึ้นก็
ค่ะ ค่ะ
short อีกนะฮะ
อืม
ได้จบในวันเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตลาดคงซึมไปคงไม่ได้คงไม่ไม่ได้ลงแรงหรือว่าขึ้นแรงนะฮะ
อืม
ก็จะคงเห็นภาพแบบนี้ไปจนถึงจากสิ้นเดือนนะฮะ
ค่ะ
แล้วถึงจะเริ่มเห็นแนวโน้มที่ว่ามันอาจจะเริ่มขึ้นได้นะฮะ
ค่ะ
คือหุ้นใหญ่มันต้องขึ้นได้นี่ขึ้นหุ้นใหญ่มันขึ้นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
หุ้นใหญ่ก็คือหุ้นธนาคารหุ้นพลังงานหุ้น สื่อสารนะแต่ก็ไม่ได้ลงนะ
ค่ะ ค่ะ
เราดูว่าถึงสิ้นเดือนจะเป็นยังไงการปรับพอร์ตจบก็คงมีอะไรดีขึ้นนะครับ
โอ้ย ง่วงไปเลย เหลือสองหมื่นล้านเอง หา
สองหมื่นห้ามันก็มันก็ต้องเป็นตามสภาพแบบนี้แหละเพราะสภาพเศรษฐกิจจริงๆของเรามันก็คือเป็นแบบนี้นะฮะ
พี่ ค่ะ
คือตลาดหุ้นมันสะท้อนการมีเงินของคนในตลาดในในในสภาพเศรษฐกิจอยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะ
ตลาดแบบนี้คนไม่มีเงิน นะครับ
อืม
เศรษฐกิจมันก็ซึมอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
โดยโดยรวมโดย โดยภาพรวมคนส่วนใหญ่ก็
อืม
ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะฮะมีคนส่วนน้อยที่เศรษฐกิจยังดีอยู่นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพตลาดเนี่ยมันก็สะท้อนเศรษฐกิจให้มันมันก็ออกมา สะท้อนได้ชัดเจนนะคุณม่อน
อืม
ไม่ใช่มาสร้าง volume trade วันละเจ็ดหมื่นล้านแล้วสภาพเศรษฐกิจแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะฮะเขาเรียกฟองสบู่แบบนี้มันก็ดูดีกว่านะฮะ
ค่ะ ค่ะเห็นล่าสุดนะคะสภาพัฒน์ได้ระบุถึงตัวเลขเศรษฐกิจประเทศไทยนะคะ
ครับ
เรื่องราวของทางด้าน หนี้ภาคครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้นผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะ
คือปัญหา สี่สิบ เนี่ยปัญหามันเกิดภาค ภาคอุตสาหกรรมนะฮะกับภาคการเงิน
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเกิดในภาคประชาชนหรือว่าภาคครัวเรือน
ค่ะทั่ว ภาคครัวเรือนนะคะ
คือคนที่อยู่ ข้างล่างนะครับ
อืม
พวกเกษตรกรนะฮะคือต่างจังหวัดของเราคุณม้อยหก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 สิบห้าจังหวัดเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันมัน
อาชีพ
ส่วนใหญ่มันอาศัยอาศัยราคาสินค้าเกษตรหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเกษตรกรดีก็มาซื้อของในเมืองดีคนที่ค้าขายในเมืองก็จะดีไงมันเป็นระบบแบบเนี้ยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
อันนี้พอราคาสินค้าเกษตรมันลดลดเยอะมากนะ
อืม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เงินมันก็หายไปเยอะฮะหายไปเยอะมันก็ไม่มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยในระบบอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นภาพรวมมันก็จะไม่ดีอ่ะในต่างจังหวัดมันก็จะไม่ดีเลยดีเรายังมีท่องเที่ยวใช่ไหมครับแต่ท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้ตกอยู่กับชาวบ้านอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปตกอยู่กับผู้ประกอบการอันนี้ก็ไม่ถือว่าเริ่มเป็นคนที่มีความรู้แล้ว
อืม ค่ะ อีกระดับหนึ่ง
ใช่
ฝีมือ
อันนี้ถ้าทุกคนเข้าใจและยอมรับมันเราก็หาวิธีที่จะแก้ไขนะเขาเรียก
อืม ค่ะ
ในในแต่ละคนนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่รอให้รัฐช่วยนะฮะแต่บางทีเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีหนทางเหมือนกันนะเพราะมันมันพื้นฐานมันเป็นเกษตรนะฮะ
ค่ะ
มันก็พูดลำบากนะฮะ
อืม
ให้ไปทำอุตสาหกรรมมันก็ทำไม่ได้หรอกอายุเกินสามสิบแล้วมันเปลี่ยนอาชีพไม่ได้หรอก
ค่ะ ใช่ อืม
สี่สิบไปเปลี่ยนอาชีพมันก็ทำไปมันก็เจ๊งหมดอ่ะ
หมด เออใช่
เหมือนเขาบอกว่าตอนเนี้ยกำลังมีโครงการที่จะให้คนเกษตรนะครับ
ค่ะ
กู้เงินไปทำนู่นทำนี่
อย่า
ไม่ต้องไปให้หรอกเขาว่าคือกู้ให้คนให้เด็กๆไปทำไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
ไอ้ที่ไปตามเขาไอ้ที่จะไปชำระหนี้ที่เขากู้ไปเรียนอ่ะ
อืม อืมไปตาม
เอาไปให้เพิ่มแล้วให้มันไปค้าขายดีกว่าไหม
เออไปค้าขายแล้วมาคืนเงินกู้มา
อ่าจุดหลักของประเทศไทยเนี่ยคุณม่อนพูดถึงตรงนี้นะ
ค่ะ
คุยกันเมาส์กันเล่นๆนะบ้านเราเนี่ยไม่หัดให้คนค้าขายนะครับเห็นว่าการค้าขายเป็นอาชีพที่ข้างล่างเป็นที่ชั้นต่ำต่างกับสิงคโปร์นะ
ค่ะ อ๋อ
สิงคโปร์สิงคโปร์เนี่ยเขาเขาเขาส่วนใหญ่เขาไม่ได้จบปริญญาตรีนะ
ค่ะ จบปวช
แต่เขา
ปวส สถาบัน
ขายเป็นทุกคนนึกออกไหมฮะ
ทำมาหากินเป็น
ขายของเป็นทุกคนนะเออขายของเป็นของเราเนี่ยต้องไปเรียนจบสูงๆเอ่อเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเป็น
อืม เจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้างาน มีเงินเดือนประจำ
เอ่อหัวหน้างานเป็นแอคแอคเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยนะแต่ค้าขายไม่เป็นเนี่ย
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เอ่อพอเบสของการค้าขายไม่เป็นเนี่ย service mind ไม่มี
ค่ะ
คือในในเรื่องของอะไรนะครับ
อืม
มีทัศนคติกับการขายที่ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ขายมันจะคิดไปผลิตคิดไปเป็นลูกจ้างไปเป็นแรงงานมันประเทศมันไม่เจริญหรอกนะฮะ
อืมอืมอืม
มันต้องขายให้เก่งคนจีนนี่เขาขายเก่งมากเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะครับเราเคยไปซื้อของเมืองจีนนะร้อยยังซื้อได้สิบบาทนะ
อืมอืม
เขาขายได้อะนะ
ค่ะ
เราต้องเปลี่ยนใหม่ละเปลี่ยนให้ไม่ใช่สร้างโรงเรียนพาณิชย์ไม่ให้คนขายเนี่ยไม่ใช่หรอกต้องหัดขายตั้งแต่อยู่ในบ้านทีนี้โครงสร้างของครอบครัวมันไม่ได้เป็นขายมามันก็ขายไม่เป็นหรอก
อืม ค่ะค่ะ อืม ต้องเป็น ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างยากนะครับ
อืม อ่ะ
ต้องขายเป็น
ต้องขายเป็นเนาะ
ต้องฝึกคนให้ขายทั้งประเทศเกษตรกรก็ต้องขายของเป็น
รู้จัก ค้าขาย อื
ต้องสอนให้เขาขายไม่สอนให้เขาไปผลิตไป
รอฟ้ารอฝน
เพิ่มปริมาณการผลิตข้าวไม่ต้องให้เขาหัดเขาขายให้เป็นอ่ะ
ได้ของมาแล้วจะขายยังไงคิดก่อนเนาะ
จะขายยังไงจะจะแปรรูปไง
มัวแต่ไปผลิตผลิตของหาขายไม่ได้ก็ตายอ่ะ
อ่าถูกบางคนมันไม่มีของนะมันขายเป็นนะมันก็รวยนะ
อืม เออมันจับนู่นจับนี่ขายนู่นขายนี่
ใช่ นี่คือคนสิงคโปร์ไงสิงคโปร์ไม่มีอะไรเลยประเทศไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะค่ะเป็น trading เนาะเขาเรียก trading ซื้อไปซื้อมากัน
อ่าเขาแค่จับแพะชนแกะ
ค่ะ
แล้วพอเขามีเงินปั๊บก็ทุกอย่างในอำนาจเขาเขาคุมราคาหมดเลยอ่ะ
ค่ะ เออแล้วนี่เราคุยกันเรื่องอะไรพี่
เราเราคุยเรื่องประเทศอยู่ ว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นตามสภาพแบบดีแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หุ้นที่ของเราที่เราแนะนำมาก็อาซิฟานะฮะ
ค่ะอันนี้วันนี้โอ้ยปิดไฮด้วย
วันนี้ก็มาละนะฮะ
ห้าบาทเจ็ดสิบ
อันเนี้ยเราค่อยต้องตามดูนะครับว่ามันจะตามรุ่นพี่แบบแบบไอ้เมืองไทยไหม
อืม อืม
มันจะตามไปไหมทำนองนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราตามดูอีกสองตัวนะ
ค่ะ
WICE กับไอ้ เจ ดับเบิลยู ดี นะตอนนี้มันปรับฐานอยู่นะ
เนี่ย W I C E
เออใช่อันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นโลจิสติกอ่ะ
อ่า
คือคือผมมองในแง่ของ ของการวิเคราะห์เชิงคุณภาพนะ
ค่ะ
ผมว่าโลจิสติกต่อไปมันดีอันนี้ไอ้
อืม
เจ ดับเบิลยู ดี มันเป็นโครงสร้างใหญ่นิดนึง
ค่ะ
แต่ไอ้ไอ้ตัวของ WICE มันเป็นเล็กนะ เราเข้าไปดูกันนะดูข้อมูลนะฮะแล้วก็ จะได้จัดลำดับแต่ผมว่าไอ้โลจิสติกต่อไปมันจะดีนะ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ตามดูแบบเนี้ย
อืมต้องคน
ส่วนอาซิฟานี่ธุรกิจเขาก็โอเคอยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะอ่ะนั่นก็เป็นภาพรวมตลาดปิดไปแล้วนะคะ
ปิดไปแล้วฮะ
พันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดบวกมา ศูนย์จุดสามแปด จุดนะคะ
อ่าฮะ
ยังเป็นสีเขียวได้อยู่
ก็เราดู sideway แล้วกันหนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะครับกับพันสี่ร้อยแล้วกัน
อ่าเหมือนเดิม
แล้วก็ว่าไปตามสภาพคุณม่อนนะ
อืมย่อลง ค่ะ
นะครับ
<laughs> แหมมีสภาพ
พอเราที่จัดอยู่ยังกำไรสามเปอร์เซ็นต์นะไม่ถึงว่าเราไม่ขายเลยนะ
ค่ะ
แล้วเราก็เจอหุ้นบางตัวลงเยอะนะอย่างอย่างวันนั้นรู้สึกจะมีเดมโก้อยู่ตัวหนึ่งอะ
อืม ค่ะ
ลงมากระแทกลงมาแรงเลยพอร์ตยังกำไรอยู่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมอืมอืมอ่า
ซึ่งความเป็นจริงเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
อ่านี่เรามีพิสูจน์กันกำลังทดลอง
นะครับ อันนี้ไม่ถึงว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็ถือมาเลยนะ
อ่า
ก็เราก็ยังไม่ได้ขาดทุนอะไรนะ
ค่ะค่ะ
ก็คือการเลือกหุ้นที่ถูกต้องนะฮะ
เอาแล้วอันไหนกำไรเราขายไปก่อนไหมล่ะ
จริงๆเราทำไงเพราะเรามีสัญญาณขายไง
ค่ะรอ
อ่าเราขายไปแล้วอย่างอย่างตัวของ เดมโก้เนี่ยเราก็วันนั้นมันหลุดเราก็ทิ้งเลยอยู่แล้ว
อืมอืม
เราไม่เก็บให้มันลงมาขนาดนี้หรอก
ค่ะค่ะอืม
นะฮะ แล้วก็อ่าส่วนส่วนหลายๆตัวอย่าง อย่าง เอส ซี ไอ เนี่ยเราก็ stop loss ไปตั้งแต่เก้าบาทห้าสิบแล้ว
อืมอืมอืม
หลายๆตัวนะครับ เอสซี
ค่ะ
เอ็น เนี่ยเราก็ขายไปตั้งแต่สิบบาทแล้วนะฮะเพราะว่ามันจุดหลุดมันหลุดจุด
อืมอืม
stop loss แล้วเราก็ต้องขายนะฮะ
ค่ะ
คือระบบเรามีอยู่นะฮะ
ค่ะ
แต่ พี โม อะไรนี่ยัง พี โม เรายังถืออยู่นะฮะ
อืม
ยังเป็น พี ดี นี่ยังยังยัง take profit loss ถืออยู่นะฮะ
ค่ะอ๋อค่ะค่ะอ่ะ
นะครับ
ก็ ซื้อวันขายวันแต่ในส่วนของฟิวเจอร์ก็กรอบก็รอดูพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
คือผมผมบอกว่าผมเล่นจบในวันนะฮะคือผมไม่สนใจเลยอย่างเมื่อเช้ามันเปิดโดดไปเนี่ย
ค่ะ
เปิดโดดปั๊บผมก็เปิดโดดท่านี้ใช่ไหม
short ลงมา
ผมก็ short เลยแล้ววันนี้ผมก็ปิดตรงเนี้ยใครจะเอากำไรพรุ่งนี้มันจะลงไปแปดแปดศูนย์ผมไม่สนนะ
ค่ะ
เพราะเรามองตลาดเป็น sideway
ค่ะ
แต่ถ้าหลุดแปดเจ็ดหนึ่งอ่ะ follow short
แปดเจ็ดหนึ่งนะคะอ่ารอรอราคานั้นถ้าเกิดขึ้น
<laughs> ถึงจะ follow short นะฮะ ใช่ แต่มันจะมีอาการบอกนะว่ามันมันต้องทำยังไงมันถึงจะ
อ่ะ
follow short นะ
ค่ะ
ไม่ใช่พอหลุดแล้ว follow short นะ
ค่ะทองคำล่ะ
มันจะหลุดตอนเย็นเนี่ยทองคำมันก็อยู่
ค่ะ
sideway อยู่กรอบแบบนี้นะฮะ
เออ
ยังไม่ไปไหนหรอกนะฮะแต่สัญญาณของทองคำยังไม่ได้บอกว่าว่าเป็น
ค่ะ
short นะครับ
ค่ะ
ก็ผมว่าอยู่อีกสัปดาห์มั้งนะ
อืมอืม
ทองแดงคือจริง ๆ แล้วทองคำถ้าจะขึ้นเนี่ยวันศุกร์ผมบอกว่ามันต้องยืนยันด้วยแท่งเขียว
ค่ะ ค่ะ
พอวันศุกร์มันไม่ยืนยันแท่งเขียวก็แสดงว่ามันยังปรับฐานอยู่ข้างล่างเนี่ยยังไม่จบนะฮะ
ค่ะ
ราคาอาจจะยังไม่จบครับหนึ่งศูนย์หกห้าอาจจะยังไม่จบ อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์นะครับ
อืม
แต่ยิ่งลงไปต่ำเนี่ยไปลงเพื่อเพื่อที่จะขึ้นกลับนะฮะเพราะนั้นเราก็อาจจะ
อืม ค่ะ
เล่นสั้นก็ได้นะครับ
ค่ะ
โดดลงมาเมื่อเช้าหนึ่งแปดสองสี่ศูนย์ long หนึ่งแปดสามร้อย short close อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็รอจังหวะแล้วกันนะครับ ว่าถ้ามันผ่านทองคำผ่านอตอนนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะฮะถึงจะเป็นสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
long นะครับ
ค่ะ อ่ะ อ่ะ หมดแล้ว
หมดฮะ
โอเค
โอเคนะครับเจอกันนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ